อัปเดตมะพร้าวบอนไซนะครับผม วันอังคาร ที่สามนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ เห็นไหม ไอ้จะหาผมขี้โม้นี่ นัทนันแตกใบแล้วนะ <laughs> อาซิกาเดอาซิกาเด อาซิกาโตอาซิกาเต <laughs> ดีใจกันเหตุ <laughs> มือใหม่มือใหม่ดีใจ โอ้ นี่นัทนัน ลาก ลากใหม่ยาวขึ้น ลำต้นสวยมาก จะหาว่าขี้โม้นะครับผมนี่ ต้นนี้ยังไม่มีชื่อต้นนี้ ลำต้นเล็ก แต่ราก ออกมาสามฝั่งสามเส้นสวยนะครับผม รากแบ่งเฉลี่ยครึ่งคุมกะลาดีนะ แต่ลำต้นเราสร้างได้แค่นี้นะครับผมต้นนี้ งอกมาพร้อมๆกันนะครับผมแต่ว่าผมปอกเปลือกไปก่อน ปอกเปลือก ผมว่า สร้างลำต้นช้านะครับ สำหรับผม ใบไม้ใบแหลมนะครับผมใบไม้อันเนี้ยน่า น่าจะแตก อันนี้ต้น ต้นแรกที่เจริญตอบความเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์มากไม่ได้เอาเปลือกออกเป็นทรงวินเทจนะครับผม นี่ เราดัดได้รูปทรงแล้วเราก็ เอาเชือกออก ใบเก่าก็ ตอนแรกตัดออกนะครับผม แต่ว่าดัด ดัดให้มีช่วงให้การใหม่นะครับผม การใหม่ใบใหม่อันนี้ มีช่องว่างให้มันโตนะครับผม นี่ ยอดใหม่ก็พุ่งมาแล้วนี่ อันนี้อันนี้ได้เจ็ดอันนี้ได้แปด อันนี้ไม่แน่ จะเรียงเรียงอันนี้ก็เก้าใบ นะเดาเอานะ อันนี้แปดเจ็ดคู่อันนี้แปดคู่ ใบจริงที่ยังแตกไม่สุด นี่ รุ่นใหม่ๆเขาจะไม่ปอกเปลือกกัน ตอนสร้างนะครับผม พอสร้างแล้วงานจบแล้วเราจะปอกเปลือกก็ได้นะ ถ้างานจบแล้ว ปอกเปลือกโชกะลา ถ้าเราเอาไปโชว์ มันจะได้สวยขึ้นนะครับผมประมาณนี้ คือไม่ปอกเปลือก มันดูแลรักษาง่ายนะครับผมตอนเราสร้าง ประมาณนี้แหละ เรื่องเรื่องให้มาให้ดูต้นนี้นะครับนี่ เห็นเปล่า อย่าหาผมขี้โม้ <laughs> อะติวที่คิวที่คิวโอ้โหดีใจเว้ยต้นนี้ก็แตกต้นนี้ก็แตก ต้นนี้ก็น่าจะแตก ดูแล้วดูทรง ต้นนี้เป็น ทรง ผึ้งแล้วครับผมโยงรากโชว์รากแบบตะแคงตะแคงนะ อันนี้รักแรกพบ <laughs> ทางเนี่ยก็เป็นลูก